ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู วันที่ 19 มกราคม 2569 แนวทางชุดจับวินลาวพัฒนางวดนี้ 9305 วิ่งรูด 3 กับ 0 เจาะ 31 32 01 04 เน้น 36 และ 07 ชุด 3 ตัวลาวพัฒนางวดนี้ 930 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขกำลังวัน 01 075
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ